ค่ะมีหลายคนนะคะ inbox เข้ามาถามอวนนะคะว่าจะทำยังไงถึงจะเป็นคนที่แต่งบ้านได้เก่งนะคะ คือจริงๆแล้วของแบบนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ แล้วก็ความชอบ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความชอบนะคะอวนขอบอกว่าอวนมี 6 trick ในการแต่งบ้านให้ดูดีแบบมืออาชีพมาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เริ่มจากการหาแรงบันดาลใจก่อนค่ะ การหาแรงบันดาลใจนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีสื่อต่างๆมากมายนะคะ ที่เป็นแหล่งของ inspiration ของเรานะคะ เช่นสื่อหลักๆที่อวนใช้นะคะ ก็คือ Pinterest หรืออาจจะ search ใน Google ก็ได้ใส่ keyword ที่เราต้องการลงไปนะคะ เช่น cozy modern contemporary นะคะ เราอยากแต่งบ้านแบบไหนให้เราลองหาแรงบันดาลใจตามสื่อต่างๆในอินเทอร์เน็ตเหล่านั้นมาก่อนนะคะ เมื่อเราได้รูปที่เราชอบนะคะ เราก็ลองมาศึกษาดูว่ารูปที่เราชอบเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ลองวิเคราะห์อย่างที่วันบอกนะคะ ว่าเขาใช้วัสดุอะไรนะคะ ใช้เฟอร์นิเจอร์แบบไหนค่ะ ลองทำตามแบบรูปนั้นดูค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่แต่งบ้านได้เก่งไปเองค่ะ เคล็ดลับข้อที่2นะคะ ก็คือการกำหนดเฉดสีที่เราชอบค่ะ การกำหนดเฉดสีที่เราชอบนะคะ ก็ให้คุณกำหนดไว้3สีนะคะ อย่างเช่นอวนเนี่ย ก็จะกำหนดสีเขียว สีน้ำตาล สีเทานะคะ อันนี้สมมติยกตัวอย่างนะคะ เวลาที่อวนจะแต่งบ้านหรือห้องห้องไหนเนี่ยอวนก็จะมีอยู่3สีนี้นะคะที่อวนชอบ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถมีสีอื่นแซมเข้ามาได้เลยนะคะ มีได้ค่ะ เพียงแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะต้องเป็น3สีนี้นะคะ อย่างเช่นสมมติว่าสีเทาเนี่ยเราลงสีให้กับผนังนะคะ สีน้ำตาลอาจจะเป็นพวกสีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็ไปลงกับพวกต้นไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็หมอนแล้วก็ prop ต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสีอื่นได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นแค่ 20% นะคะ สีหลักๆที่เรากำหนดเนี่ยควรจะมีทั้งหมด 80% ขึ้นไปค่ะ เมื่อเราได้สีนะคะที่เป็นสีหลักแล้วเนี่ยก็จะทำให้การแต่งห้องของเรานะคะ มีการคุมธีมสีที่ชัดเจน แล้วก็ดูกลมกลืนกันนะคะ ไม่สเปะสปะค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็คือเรื่องของ texture ค่ะ ถ้าเราแต่งบ้านนะคะ แต่เราบอกว่าเราไม่ชอบสีที่หลายๆสีนะคะ บางคนอาจจะชอบสีเดียว บางคนแบบอยากได้ห้องสีขาวทั้งหมดนะคะอวนก็ขอแนะนำว่าถ้าคุณชอบการแต่งห้องที่ใช้สีเดียวแบบขาวทั้งห้องอะไรแบบนี้นะคะ ให้เราเล่นที่วัสดุนะคะ อย่างเช่นโซฟานะคะ เราอาจจะทำจากผ้าฝ้ายแล้วใช่ไหมคะ หมอนที่เราเอามาวางเนี่ยก็อาจจะเป็นทำจากวัสดุที่เป็นหนังกลับนะคะ หรืออาจจะเป็น วัสดุจากผ้าที่เป็นขนๆนะคะ แล้วก็โต๊ะเป็นโต๊ะไม้นะคะ แต่เป็นสีขาว ม่านเป็นสีขาว แต่เป็นม่านที่เป็นผ้าลินินนะคะ คอนโซลทีวีก็อาจจะเป็นไม้ที่ทาสีขาวนะคะ แล้วก็เก้าอี้ก็อาจจะทำจากโลหะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้อวนแค่ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ขอให้เราจำไว้ว่าถ้าเราอยากจะแต่งห้องที่ใช้โทนสีเดียวกัน อย่างเช่นสีขาวทั้งหมดแล้วเนี่ย ให้เราเล่นความแตกต่างที่พื้นผิวของวัสดุนะคะ หรือ texture นั่นเองค่ะ มันก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูมีมิตินะคะ แล้วก็มีความเก๋ไก๋มากขึ้นค่ะ เรื่องที่ 4 นะคะก็คือเรื่องของขนาดที่แตกต่างกันนะคะ ให้เราคำนึงถึงความสูงต่ำด้วยนะคะวันเคยไปบ้านคนคนหนึ่งนะคะ prop ที่เขาเอามาใช้ตกแต่งบ้านเนี่ยมีขนาดเท่ากันไปหมดเลยนะคะ สูงเท่ากันไปหมดนะคะพอมันมองไปแล้วเนี่ยมันดูไม่มีมิตินะคะ แล้วก็ มันทำให้ทุกอย่างมันดูแบนไปหมดนะคะ ดังนั้นการเลือก prop ที่เราจะเอามาวางบนเฟอร์นิเจอร์นะคะอย่างเช่นพวกโคมไฟแจกันรูปภาพ เราควรที่จะเลือกขนาดให้มีคละกันไปนะคะ เล็กกลางใหญ่นะคะ ไม่ควรที่จะเลือกขนาดเดียวกัน เพราะมองไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันไปหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้คำนึงถึงความสูงต่ำแล้วก็ขนาดของวัตถุที่เอามาตกแต่งควรจะมีขนาดที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้บ้านของคุณนั้นดูมีมิติแล้วก็ลงตัวมากขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อ 5 ค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะ ข้อนี้เมื่อเราจัดบ้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัด prop จัดเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมให้ความสำคัญกับเรื่องของ lighting นะคะ lighting เนี่ยเชื่อไหมคะว่าต่อให้บ้านของคุณเนี่ยอาจจะเป็นบ้านที่ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีการจัด lighting ให้มีจุดบางจุดที่มืดบ้างสว่างบ้างนะคะ ไม่ใช่เป็นแสงที่เท่ากันทั้งหมด เพราะว่าถ้าแสงที่เท่ากันหมดมันจะทำให้บ้านดูแบนนะคะ ไม่มีมิติ การให้ lighting เนี่ยสำคัญมากๆ จะทำให้บ้านของคุณดูสวยขึ้นมาอีก 50% เลยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของกลิ่นนะคะ เชื่อไหมคะว่ากลิ่นเนี่ยทำให้บ้านของคุณเนี่ยดูสวยขึ้นได้นะคะ เพราะว่าเป็นการเติม sense อีก sense หนึ่งลงไปนะคะอ้วนเคยไปบ้านคนนะที่ ก็ไม่ได้สวยงามมากนะคะ แต่เดินเข้าไปเนี่ยกลิ่นหอมมันเป็นการเติมเต็ม sense นะคะ ให้ครบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะควรจะให้ความสำคัญด้วย อย่าลืมค่ะเรื่อง lighting แล้วก็กลิ่นค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดที่อ้วนบอกไปนะคะ ก็เป็น trick 5 อย่างนะคะสำหรับใครที่ชอบแต่งบ้านนะคะอ้วนจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ ต่อให้คุณนะคะไม่ได้เรียนทางด้านศิลปะมา ไม่ได้เรียนทางด้านการออกแบบตกแต่งมานะคะ แต่ถ้าเรามีความชอบค่ะ ลองฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูรูป inspiration บ่อยๆนะคะอ้วนเชื่อว่าทุกคนนะคะสามารถแต่งบ้านได้เก่งเหมือนอ้วนค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมีคำถามนะคะเหมือนเดิมค่ะ ไลน์มาที่ LINE @waya Style นะคะ